แซด Screen Recorder
สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านรายการให้ทัศนะมวยตู้ทุกช่องก็ได้มาประจำการกันเช่นเคย
Generative Audio หกอันนา
ซึ่งอาทิตย์นี้ก็ตรงอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมผู้ให้ทัศนะไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนนะครับ ซึ่งเป็นการสื่อถึงเชิงสัญลักษณ์ในการต่อสู้ที่ผมใช้ขับเคลื่อนในการออกมาเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ ซึ่งในอาทิตย์นี้ก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างทีมยอดรวมดาราในเครือพันธมิตร รวมกับค่ายของพวกเราที่จะได้ออกมาขับเคลื่อนต่อสู้กับพวกระบอบอนุรักษ์ และนายทุนนิยม และก็มีพวกขแมร์เข้ามาแจมด้วยนะครับในการที่ต่อสู้ร่วมด้วยกับพวกระบอบ อนุรักษ์นิยมดังกล่าว ซึ่งก็จะเป็นการให้ทัศนะเป็นแนวทางเบื้องต้น เพื่อให้พวกเราได้ไปเสี่ยงโชคของการต่อสู้กันเอาเองนะครับ ซึ่งแนวทางของผมดูเพื่อผ่อนคลายสนุกสนาน และเป็นการใช้สิ่งที่ผมนำมาต่อสู้ที่ไม่ทำร้ายใคร ให้ได้รับความเจ็บปวดร่างกายใดๆทั้งสิ้น แต่ผมมาสู้เพื่อสร้างความชอบธรรมที่ควรจะได้กับคนไทยทั่วทั้งประเทศ เพราะยังไงเราต้องยืนอยู่บนความถูกต้องถึงแม้ว่าจะไม่ถูกใจของใครบางคนก็ตามแต่เราต้องเข้าใจในหลักความเป็นไปของสังคมที่มันเกิดขึ้น เพราะถ้าหากเรานิ่งเฉยมันก็ไม่ส่งผลดีกับประชาชนอย่างพวกเรา เพราะส่วนใหญ่คนที่เข้ามาสู่การบริหารประเทศนั้น อ้างว่ามาทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินแต่ท้ายที่สุดแล้ว ก็มาทำเพื่อตัวเองและพวกพ้องด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นแล้วหากเราเป็นประชาชนที่ดีต้องออกมาแสดงออกในเจตนารมณ์เพื่อให้เป็นไปในสื่อทางสร้างสรรค์ให้กับประชาชนคนในประเทศได้รับประโยชน์ เพื่อให้ประเทศชาติของเราขับเคลื่อนสู่ในแนวทางที่มั่นคงต่อการเปลี่ยนแปลงในสังคม ที่ควรจะเป็นเพื่อนำประเทศชาติของเราสู่ความมั่นคงในด้านความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วหน้า โดยต้องประจานนักการเมืองเลวให้มัน ไม่มีที่ยืนในสัตว์ สังคมต่อการที่จะได้มีโอกาสได้เข้าสู่การบริหารประเทศอีกต่อไปนะครับ มันจึงจะสามารถจัดการสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศของเราที่เป็นอยู่ณขณะนี้กันได้นั่นเอง แต่ถ้าหากคนส่วนใหญ่นั้นเห็นผิดเป็นชอบแต่ไปสรรเสริญต่อเกียรติของเขาในการที่ได้รับโอกาส ให้เข้าสู่บริหารประเทศที่ไม่เป็นธรรมและถูกต้องตราบนั้นปัญหาคอร์รัปชันในบ้านเมืองของประเทศเรามันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เราก็มาให้ทัศนะคู่มวยประจำอาทิตย์นี้กันก่อนนะครับว่าจะมีใครต่อสู้กับใครกันบ้างตามใบรายการดังนี้ครับผม และเราเราเริ่มจากศึกมวยดีวิถีไทย ซึ่งจะถ่ายทอดทางช่อง แปด เอช ดี โดยจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างทางด้านเชอรี่ฟานสออิสรภาพจะอยู่ที่ทางด้านจังหวัดสิงห์บุรีไฟท์คลับพบไอราชนกศรีนอกยิม ซึ่งจะอยู่ที่ทางด้านทัพสมิงคลาทายาทลูกงูเห่า มวยคู่นี้ชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยอยู่ที่ทางด้านเชอรี่ฟานเป็นมวยเชิงตั้งรับเข้าออกรวดเร็วขึ้นชื่อว่าคงเบ้งน้อยในขณะที่ไอราชนกก็จะได้สภาพแวดล้อมได้ความสดของร่างกายมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง แต่ถ้าหากว่าจะมาตั้งรับใช้เชิงการต่อสู้ที่เป็นฝีมือด้วยกับเรานั้น ผมคิดว่าเรากัด นินขาดแน่แต่ถ้าเดินบุกไล่บี้เราอาจจะดูเสียเปรียบ ซึ่งแรงปลายไม่ค่อยดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามกระผมก็ยังมีความเชื่อมั่นทางด้านเชอรี่ฟานเชื่อในความเป็นมวย และกระดูกที่ผ่านมวยมามากกว่าจะอาศัยจุดนี้ สามารถเอาชนะทางด้านไอราชนกสีนอกในการต่อสู้ของไฟนี้ผ่านไปได้ รองคู่เอกท่านจะได้พบกับหลินเพออิงสออิสรภาพจะอยู่ที่ทางด้านเพชรสองภาคปอประวิตรจะพบกับณัฐวุฒิชอสายเกลือจะอยู่ที่ทางด้านเมาคลีเล็กเพชรสี่หมื่นหลินเพื่อยิงจะได้กระดูกการผ่านมวยเบอร์ดีมามากกว่าเป็นมวยเตี้ยสั้นเล็กกว่าคู่ต่อสู้ในวัด นั้นนี้นะครับมีศอกเป็นทีเด็ดเข้าออกรวดเร็วเป็นยอดฝีมือชาวสุสานโบราณยิมซิตี้ในขณะที่ณัฐวุฒิก็จะได้สภาพความสดของร่างกายได้สภาพแวดล้อมหน้าเสือที่ดูว่าจะดีกว่าแต่ความเป็นมวยผมก็ยังมีความมั่นใจว่าทางด้านหลินเพออิงของเราน่าจะยังดูว่าดีกว่าจะอาศัยกระดูกการผ่านมวยเอาชนะทางด้านณัฐวุฒิชอสายเกลือในการต่อสู้ของไฟนี้ผ่านไปได้คู่เอกครับจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างทางด้านเหรียญเซี่ยวชิงสออิสรภาพจะอยู่ที่ทางด้านเดชทางโชคกิติพัฒน์ฟาร์มเขาจะจัดการเจ้าเสกสกลอัตถาวงยิมซึ่งจะอยู่ที่ทางด้านเพชรสาม ห้ารถเมืองผาภูมิเหรียญเซี่ยวชิงถือว่าเป็นมวยที่ชกมามากกว่าคู่ต่อสู้ในวันนี้นะครับกระดูกถือว่าเก่ากว่าอย่างแน่นอนในขณะที่เจ้าเสกสกลก็อาจจะได้ลูกใหญ่ได้ความสดแข็งแรงกว่าเราได้สภาพแวดล้อมดูว่าจะดีกว่าแต่ความเป็นมวยผมก็ยังมีความมั่นใจว่าทางด้านเหรียญเซี่ยวชิงของเราน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเจ้าเสกสกลอัตถาวงในการต่อสู้ของไฟนี้ผ่านไปได้หยกไพรีต้นกัญญายิมจะอยู่ที่ทางด้านด่านเกยชัยสิทธิ์แก้วประพลจะพบกับนายกอบแก้วพิกุลทองซึ่งจะอยู่ที่ทางด้านก้องสองยางศูนย์กีฬาห้วยฝายหยกไพรีได้กระดูกการผ่านม วยมามากกว่าวันนี้มาเตี้ยสั้นเล็กกว่าคู่ต่อสู้นะครับในขณะที่นายกอบแก้ว ก็จะได้สภาพแวดล้อมได้ความสดของร่างกายได้รูปร่างที่ดูว่าสูงใหญ่กว่าเราแต่ความเป็นมวยกระผมก็ยังเชื่อมั่นว่าทางด้านหยกไพรีของเราจะสามารถเอาชนะนายกอบแก้วพิกุลทองในการต่อสู้ของฝ่ายนี้ผ่านไปได้ เราก็และเราก็เราก็มาให้ทัศนะต่อเนื่องกับรายการมวยไทยเจ็ดสีกันต่อไปเลยนะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีน.เป็นการพบกันระหว่างทางด้านรัตนมณีไปมีรักจะอยู่ที่ทางด้านวัชรชัยไอสันป่าตองจะพบกับเจ้าชัยชนกชิดชอบยิมซึ่งจะอยู่ที่ทางด้านนินภาพเหล็กคอมแพลกรัตนมณีจะได้ในเรื่องกระดูกประสบการณ์ผ่านมวยมามากกว่าเป็นมวยเชิงชกแพรวๆพัฒนาฝีมือขึ้นมาค่อนข้างรวดเร็วเป็นแถวหน้าในค่ายของเรากันเลยทีเดียวนะครับเคยผ่านการชิงแชมป์กับการป้องกันได้ถึงสองครั้งถือว่าประสบการณ์พอตัววันนี้มาตัวเตี้ยและเล็กกว่าคู่ต่อสู้นะครับ ในขณะที่เจ้าชัยชนกก็จะได้สภาพความสดของร่างกายได้สภาพแวดล้อมหน้าเสือที่ดูดีกว่าแต่ถึงอย่างไรก็ตามกระผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าทางด้านรัตนมณีไปมีรักจะใช้กระดูกการผ่านมวยของเขาสามารถเอาชนะเจ้าชัยชนกชิดชอบในการต่อสู้ของไฟนี้ผ่านไปได้คู่ค้ำจะเป็นการพบกันระหว่างทัพชัยชอศรีประจันยิมจะอยู่ที่ทางด้าน เอฟ สาม สิบห้า ราชานนท์พบอนุพงษ์เผ่าจินดาซึ่งจะอยู่ที่ทางด้านเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชรมวยคู่นี้กระดูกชื่อชั้นการผ่านมวยอยู่ที่ทางด้านทัพชัยของเราอย่างแน่นอนในขณะที่อนุพงศ์ก็จะได้ในเรื่องสภาพแวดล้อมนอก หาเสือที่ดูดีกว่าและอาจจะมีดีที่เคยฝึกการเป็นทหารมาก่อน ฉะนั้นเชิงการต่อสู้ก็ย่อมมีบ้างเป็นธรรมดาแต่ก็แก่กว่าเราไปค่อนข้างมากแล้ว นั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าทัพชัยของเราจะเตี้ยกว่าและสภาพร่างกายกรอบลงมาบ้างก็ตามแต่ก็ได้กระดูกการผ่านยอดฝีมือมวยแนวหน้ามาอย่างโชคโชนผมก็ยังมีความมั่นใจว่าทางด้านทัพชัยของเราน่าจะสามารถเอาชนะเจ้าอนุพงษ์เผ่าจินดาในการต่อสู้ของไฟนี้ผ่านไปได้ลองคู่เอกครับเป็นการต่อสู้ของทางด้านจิรประวัตินอนาคสิริ จะอยู่ที่ทางด้านเหนือสิงห์กำนันนิรันดร์พบพัชรวาทงศักดิ์ สุวรรณซึ่งจะอยู่ที่ทางด้านเพื่อไทยพอพนมพรมวยคู่นี้ถ้าพูดถึงชื่อฉันกระดูกการผ่านมวยอยู่ที่ทางด้านจิรประวัติของเราอย่างแน่นอนเป็นมวยเชิงชกแพรวๆเข้าออกรวดเร็วถือว่าพัฒนาฝีมือขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแต่จิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเราจะเสียเปรียบรูปร่างเสียเปรียบสภาพแวดล้อมหน้าเสือที่ดูว่าไม่ได้เปรียบของการต่อสู้ในนัดนี้ทั้งที่เรานั้นกระดูกเหนือกว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับสามไฟหลังแพ้สองชนะหนึ่งไฟล่าสุดหลังอายคืนกลับได้บ้างชนะทินิเกิร์น็อกเอาท์ธรรมนัสสมเผ่ายิมมาได้ซึ่งในไฟนี้ มาเจอกับเจ้าพัชรวาทถ้ามาสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่า เราน่าเอาอยู่แน่นอนเพราะกระดูกเราเป็นต่อค่อนข้างเยอะ ผมถึงมั่นใจว่าน่าจะสามารถเอาชนะเจ้าพัชรวาทวงสุวรรณของการต่อสู้ในไฟนี้ผ่านไปได้กันนั่นเองครับผม เราก็มาถึงคู่เอกของการต่อสู้ในศึกของนัดนี้ซึ่งจะเป็นการชกป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนสิบสถาบันของฝ่ายที่สามเจ้าของตำแหน่งปัจจุบันเขาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแห่งเจ้าพิภพผู้จัดตั้งบริหารภพเจ้าสวรรค์อยู่ณขณะนี้กันนั่นเองนะครับฉายาซ้ายทลายโลกชาวกุมภาวาซิตี้ขวัญใจยอดนิยมเพชรพลับพลาชอบสุขจะอยู่ที่ทางด้านวุฒิไกรวัฒน์จักรวุฒิจะพบกับคู่ปรับเก่านั่นก็คือปรีชาจันโทโอซึ่งจะอยู่ที่ทางด้านยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลมวยคู่นี้ถ้าพูดถึงกระดูกชื่อชั้นการผ่านมวยมามากกว่าจะอยู่ที่ทางด้านเพชรพลับพลาของเราอย่างแน่น ปนเป็นมวยเตี้ยและเล็กกว่าคู่ต่อสู้ในวันนี้นะครับเป็นมวยเตะต่อยซ้ายเข้าออกรวดเร็วในขณะที่ปรีชาได้รอยสูงใหญ่กว่าได้สภาพแวดล้อมหน้าเสือที่ดูว่าดีกว่าเป็นมวยออกอาวุธหนักหน่วงรุนแรงแต่จะเคลื่อนไหวช้ากว่าเรานะครับเนื่องจากในไฟล์ล่าสุดที่ผ่านมาเราอาจจะดูอืดไปหน่อยในการต่อสู้จึงทำให้เราได้มาไล่ทำคะแนนตีกลับคืนเพียงแค่เสมอก็ดีที่สุดแล้วนั่นเองนะครับเพราะในไฟล์ที่ผ่านมานั้นเราไปรับเขามากจนเกินไปและโต้อาวุธออกกลับคืนไม่ทันจึงทำให้เราเกือบเสียท่าไปนั่นเองแต่ดีที่เรามาได้ลูกเตะจะแจ้งในยกสุด ได้ถึงแม้ว่าจะแซงไม่ผ่านก็ตามแต่ในฝ่ายนี้ก็น่าจะเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับซึ่งในการต่อสู้ในครั้งที่ผ่านมาถือว่าชกต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานค่อนข้างมาก ซึ่งสองครั้งหลังเราจะเห็นได้จากที่เขาสามารถเอาชนะพินิเกิลออกเอาเจ้าของตำแหน่งนั่นก็คือเจ้าไพรอันมณีมาได้และมาชนะเจ้าเหนือธงสอวิษณุราชันและในครั้งนี้นะครับในการป้องกันตำแหน่งของเขาผมก็ยังมีความมั่นใจว่าน่าจะสามารถแก้ทางมวยใช้กระดูกที่มากกว่าของตัวเองเข้ามาเพื่อที่จะสามารถรักษาตำแหน่งกับการป้องกันครั้งนี้เอาไว้ให้ได้ด้วยการที่จะต้องเอ อาชนะปรีชาจันโทโอในการต่อสู้ของไฟนี้ได้อย่างแน่นอนครับผม เราก็มาให้ทัศนะคู่มวยของช่วงสุดท้ายในศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา นถ่ายทอดทางช่อง ห้า เอช ดี ซึ่งจะเป็นการต่อสู้ของทางด้านจักรราศีวริจะอยู่ที่ทางด้านฟิลพดุงชัยมวยไทยยิมจะพบกับทางด้านนางมาลีโสเตจายิมจะอยู่ที่ทางด้านสุกหน้าพยัคฆ์เมืองชนมวยคู่นี้ถ้าพูดถึงกระดูกการพันมวยอยู่ที่ทางด้านจักรราศีของเราอย่างแน่นอน เราจะได้สภาพความแข็งแกร่งของร่างกายดูแล้ว น่าจะดีกว่าในขณะที่นางมาลีก็จะได้สภาพแวดล้อมหน้าเสือที่ดูว่าดันสู้ดีกว่าเราได้ความสดของร่างกายแต่เรามีดีที่เอ ขาตีได้ทะลุทะลวงถึงแม้ว่าหน้าเสือจะไม่ได้เปรียบแต่เราได้เปรียบในด้านการผ่านมวยค่อนข้างมาก ถึงแม้ว่าในไฟล่าสุดนางมาลีจะสามารถเอาชนะคู่ชกของเรามาได้ก็ตามแต่ในไฟนี้ผมเชื่อว่าไม่หมูอย่างแน่นอนครับดีไม่ดีนางมาลีอาจจะเข้าไม่ถึงตัวเราก็เป็นไปได้เพราะการต่อสู้อาจจะเป็นไปอีกในรูปแบบหนึ่งของการแข่งขันในศึกดังกล่าวนี้กันนั่นเองอย่างไรก็ตามผมก็ยังมีความมั่นใจว่าทางด้านจักรราศีวสิริ จะสามารถเอาชนะทางด้านนางมาลีโสเตจายิมในการต่อสู้ของไฟนี้ผ่านไปได้ เราก็มาต่อของคู่ค้ำในรายการซึ่งจะเป็นการต่อสู้กันระหว่างทางด้านไทยพิพัฒน์เที่ยงธรรมยิมจะอยู่ที่ทางด้านพายุสายโชติบางแสนจะพบกับคุณมาเนตเกียรติหุ่นเซนยิมซึ่งจะอยู่ที่ทางด้านฟ้าเพชรหรือประตักพลอยเทพภาคินทางด้านไทยพิพัฒน์จะได้กระดูกการผ่านมวยเบอร์ดีมามากกว่าได้ความแข็งแกร่งแข็งแรงในขณะที่เจ้าคุณมาเนตดูแล้วจิตใจสู้เราไม่ได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับต้นๆพอได้แต่ปลายปลายหมดแรงทิ้งตัวไปดื้อๆกันเลยทีเดียวนะครับโดยจะเห็นได้จากในไฟล่าสุดที่ผ่านมาสู้กับนักมวยของเราค่อนข้างดีสามารถทำให้หนอ ตักมวยเราเสียค่าต่อการที่บุกเข้าไปที่จะหวังออกอาวุธแต่ไปไปมาๆเขากลับหมดแรงซะเองจึงทำให้เราสามารถเอาชนะเจ้าหุ่นมาเนตมาได้ในการต่อสู้ประเดิมชกมวยหนแรกของเขาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเจอด่านหินอย่างไทยพิพัฒน์ของเราประวัติศาสตร์ก็คงจะซ้ำรอยเดิมอีกทางด้านไทยพิพัฒน์น่าจะสามารถเอาชนะเจ้าหุ่นมาเนตในการต่อสู้อีกของไฟที่สองรองคู่เอกครับท่านจะได้พบกับการต่อสู้ของทางด้านเพชรไข่มุกสอนสุภาพยิมจะอยู่ที่ทางด้านพรวิเศษสอโชคมีชัยจะพบกับเจ้าสุนทรคงสมพงษ์ยิมจะอยู่ที่ทางด้านสอนมีชัยกีรสปอร์ต คู่นี้ทางด้านเพชรไข่มุกดูแลว่าจะได้กระดูกที่ผ่านมวยเบอร์ดีมามากกว่ามีหมัดที่ทรงพลังรูปร่างเตี้ยแต่ได้ทางหนาในขณะที่เจ้าสุนทรได้สภาพแวดล้อมได้หน้าเสือที่ดูดีกว่าได้ความสดของร่างกายแต่กระดูกนั้นอยู่ที่ทางด้านเพชรไข่มุกของเราอย่างแน่นอนเบื้องต้นผมก็ยังมีความมั่นใจว่าทางด้านเพชรไข่มุกสอนสุภาพจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านเจ้าสุนทรคงสมพงษ์ในการต่อสู้ของไฟนี้ผ่านไปได้กันนั่นเองครับผมคู่เอกของช่วงสุดท้ายในการต่อสู้ท่านจะได้พบกับทางด้านไทยคลาสสิกทวีสินยิมจะอยู่ที่ทางด้านพฤหัสน้อยสอสมหมายจาก พบกับธรรมนัสพรหมเผ่ายิม ซึ่งจะอยู่ที่ทางด้านยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทย คู่นี้ฝีมือเจอกันนะครับธรรมนัสจะได้รูปร่างได้ใหญ่ ได้สภาพหน้าเสือและความสดของร่างกายในขณะที่ไทยคลาสสิกถือว่าเป็นการพัฒนาฝีมือเชิงการต่อสู้ขึ้นมาได้อย่างดีอาวุธจุกจิกคู่ต่อสู้ชกด้วยยากในขณะที่ธรรมนัสก็เป็นมวยฝีมือเหลี่ยมเชิงแพรวๆเช่นเดียวกันแต่กระดูกจะอ่อนกว่าเรานะครับเพราะทางด้านไทยคลาสสิกผ่านมวยเบอร์ดีมาพอสมควร ถึงแม้ว่าอาจจะไม่แข็งเท่ากับมวยเบอร์ต้นๆของเราที่ต่อสู้กับธรรมนัสมาหลายคนก็ตามแต่ก็น่าจะสร้างคัก ความหนักใจให้กับธรรมนัสไม่มากก็น้อยถึงแม้ว่าฟอร์มของทางด้านไทยคลาสสิกอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นเท่าไหร่นักแต่ก็อยู่ในช่วงที่กำลังสะสมประสบการณ์ของเขาในการที่มาเจอกับธรรมนัสหนนี้ก็ดูว่าสูสีมากที่สุดอีกคู่หนึ่งทางด้านไทยคลาสสิกก็เคยเอาชนะเจ้าปรีชาจันทร์มาแล้วถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับธรรมนัสที่จะต่อกรกับไทยคลาสสิกของการต่อสู้ในวันนี้อย่างง่ายดายเบื้องต้นผมก็ยังมั่นใจในฟอร์มการต่อสู้ของทางด้านไทยคลาสสิกจะสามารถเอาชนะเจ้าธรรมนัสพรหมเผ่าในการต่อสู้ของคู่เอกช่วงสุดท้ายของไฟนี้ได้กันนั่นเองครับผมนอ นี่ก็คือการให้ทัศนะคู่มวยทุกช่องประจำของอาทิตย์นี้ก็ได้จบลงไปแล้ว นั่นเองนะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ ในอาทิตย์หน้าขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขกันทุกท่านสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนสวัสดีครับ
โอเพ่นเรอวิโอเพ่น บันทึก เลือกและ บันทึก